กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ้านสุขุสุคนเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวพวงสาวลาวกะ อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าพ่อพี่น้องเลย กับบรรยากาศแดดเนาะมื้อนี้เนาะ กำลังสิลงไปดำนาพ่อพี่น้องเลยดำนาคือเก่าเนาะพ่อพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ป้า แดดแท้แดดว่าพ่อพี่น้องเลย เฮ้ยโหเนาะ กลางทุ่งนาไปพี่น้องเลยพอ ตื่นมาเช้ามาก็บ่ได้หน้าบ่ได้หลังเนาะลงหลังไม้ดำนาไปพี่น้องเลย ฮอดยามฮอดฤดูดำนาแล้วเนาะกะ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะมีแต่ดำนา ดำนาไปพี่น้องเลย เตะแห้งค่ะพ่อพี่น้อง ผู้เบิ่งแน่ไปพี่น้องเลย พาเชอะ ไปพี่น้องเลย เตะแห้งอะดีผู้ เนาะ หากระเบิดตะกร้าสองตาเด้อพ่อพี่น้องเลย นี่ หากระเบิดสองตาเนาะนี่ กับตานี่ ดำนา หาหกวันพ่อพี่น้องเลย ก็สิได้สำนี่แหละเนาะ บรรยากาศโคตรแดดเลยพ่อพี่น้องเลยมื้อนี้พวก แดดบ่ให้เว้าเด้อมื้อนี้ คองว่าฝนสิตกมื้อใดก็บ่ตกพ่อพี่น้องเลย กล้าสะพวงกาบ่มีหันน้ำเนาะพวก เหี่ยวแดดบ่แหละพ่อพี่น้องเลย มีแต่หญ้าขึ้นเนาะ นี่พ่อพี่น้องเลย กล้ากะ มีแต่แต่หญ้าเด้นี่ เพราะว่าฝนบ่ตกห้ำเนาะพ่อพี่น้องเลย แดดออกตลอด ช่วงนี้ฝนบ่ตกพ่อพี่น้องเลยพวก จะได้กระหญ้าโป่งได้นี่เนาะพวก ดำนาเด้อมื้อนี้พี่น้องเลยดำนาดำนาเนาะ ดำนาคือเก่าพ่อพี่น้องเลย นี่เนาะ พี่น้องเลย ผู้ไทยก็ไทยเนาะ ผู้ดำก็ดำพ่อพี่น้องเลย เพราะว่าก้าเขาก็ลกหลายๆเลยเนาะ ไทยน้ำดำน้ำพ่อพี่น้อง ให้ให้บักใหญ่ๆพ่อพี่น้องเอ้ยพวก อ้าเจ้า โหเนาะ ดำหน้าเขียวอุ้มทุ่มอยู่บัดนี้พ่อพี่น้อง อันนี้ก็ไถนาทางนี้เนาะ มาเด้อมาดำนาซอยไปพี่น้องเลย แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ หลังสุฟ้าหน้าสุดินสะพวงนี่ <laughs> เอ้ยผู้ไถนาทางนี้กันเนาะ อ๋อให้บักใหญ่ไปพี่น้องเลยพอ เนาะ นี่ก็คือน้องทรายเด้อพี่น้องเลยอันไถนานี่เนาะ น้องทรายของสะพวงเองเนาะน้องทรายละ ดำนาทางนี้กัน มัดกา ห่อนเด้เนาะพี่น้องเลย ดำนาเด้อ ดำนาตากแดดพี่น้องเลย เออเถอะ ให้บักใหญ่รอดอยู่บ่ให้พี่น้องมื้อนี้ ให้ใหญ่ซ้ำเนาะ อืม ดำนาพี่น้องเลย เนาะ อืม บรรยากาศฮ้อนเอาพี่น้องเลย มาเด้อพ่อพี่น้องมาดำนา ดำนาดำนาคือเก่า ยามใดสิได้เอาพี่น้อง คือสิโดนอยู่หรอกเนาะ ดำนาก็บ่ไหวเด้อ ว้าพ่อพี่น้องโอ้ ตัดภาพมาบัดนี้ดำทุทุ่มมาเลยเนาะฝนสิตกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ประจักอา มืดมืด มืดก้อนเมฆแน่แล้วก็แดดก็แห้งพ่อพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกแห้งอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ดำให้นี่แล้วก่อนก็ไข่เนาะพ่อพี่น้องเนาะนี่ ให้บักใหญ่ๆนึงพ่อพี่น้อง ฝนก็สิตกได้แล้วโหเนาะ โอ้ โธ่ ฝนฟ้ามาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเถอะ โอ้มืดใช่ไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม เปิดฝนสิมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สำเร็จเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้นี่เนาะ นี่ ให้บักใหญ่ๆพ่อพี่น้องเอ้ย นี่การดำหน้ากะ สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องนี่แหละ ปอเถอะ ฮ้อนพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ให้เว้ามื้อนี้แดดอะไรโลเนาะ โอ้ทางพ่อก็หว่านปุ๋ยเนาะ ทางน้องชายก็พากันไถนาพ่อพี่น้องเอ้ย ฟ้าหายใหญ่ๆกว่าหมู่เด้นี่ แล้วอยู่บ่มื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย บ่แล้วก็ต้องให้แล้วเนาะพ่อพี่น้องสู้ๆมื้อนี้ก็ได้ อ่าสะพวงกับเมื่อยแห้ง <laughs> เว้าก็สึกว่าเศร้าพ่อพี่น้อง ป้าเจ้าพ่อพี่น้องไว้เบิ่งแหน่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพ่อพี่น้อง ดำหน้าคือเก่าเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาที่นี่กับป้าแดดเท่แดดว่าพ่อพี่น้อง อ่าเจ้า เนาะ ตอนนี้ก็เป็น เวลาสองโมงพ่อพี่น้องเอ้ย ป้าแดดอะไรรอเนาะ ดำมาแล้วซ้ำพ่อพี่น้องตะแรงมาโตใหม่เนาะ หาก็ได้ครึ่งหนึ่งเด้อให้ใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย ตอนดำไม่ได้ถ่ายให้พ่อพี่น้องเลยค่ะไปส้มน้ำกันเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ ทางนี้ก็เมื่อยเนาะส่วนห่มส่วนเงาไปพี่น้องเลย ป้าไปพี่น้องเลย หลังจากที่ว่าขึ้นมาแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ สภาพอากาศก็ดีพอพี่น้องเลยตอนนี้ คือฝนจิตกนี่เนาะก้อนเมฆก็ดำอุ้มทุ่มอยู่ให้พี่น้อง ฝนก็บ่ตกหลายมื้อเลยเนาะเป็นทิศอาจจะเข้าซองเนาะพี่น้องเอ้ย ฝนก็ยังบ่ได้ตกเนาะ หน้ามาให้หน้ากับบกไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าบางคนก็ถ่าแต่น้ำเนาะรอแต่น้ำรอแต่ฝนตกไปพี่น้องเอ้ย บางคนก็ดูดลำเอาไปพี่น้องเอ้ย สะพวงมื้อนี้นะ ยังส่งให้เนาะพี่น้องเอ้ยน้ำคำมื้ออื่นเพิ่นมาตกก็ย่านได้ดูดดำแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ มาเบิ่งหับส้ม งัวกันพี่น้องเอ้ย กินเฟืองอยู่เนาะขังไว้ คันสิปล่อยเพิ่นออกก็ย่านเพิ่นไปกินก้ากัดก้านะพี่น้องเอ้ยขังไว้เอาเฟืองให้กินเนาะ งัวก็มีแต่ตัวจ้อยๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ คือฝนสิตกค่ะบ่ตกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มๆไปซื่อผู้สภาพบรรยากาศก็ได้ ของเมื่อใดก็เมื่อนั้นไปพี่น้องมันมิดจีรีเนาะ น้ำในไหหน้าก็บกบ่แล้วพี่น้องเอ้ยนะ แห้งก็แล้งบ่แล้วพี่น้องเอ้ยผู้ หน้าสะโพกยังเหลือให้สุดท้ายเลยเนาะให้นั่นแหละ กินข้าวแล้วก็พากันลงไปดำพ่อพี่น้องเอ้ย สภาพอากาศก็มืดครึ้มมื้อนี้ ว่าสิตกก็บ่ตกจักเทื่อเด้อฝนนี่ก็ได้เนาะ อ่าตอนนี้ก็ขึ้นมากินข้าวแล้วเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะโอ้ มืดเดี๋ยวพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่เนาะ โดยเนาะอาจังใดเนาะสำหรับคลิปนี้สะพวงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สะพวงในเด้อเนาะถ้าว่าสะพวงมาผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นสะพวงก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมและติดตามให้กำลังใจสะพวงตลอดมาเลยเนาะ สะพวงก็ดีใจหลายๆพ่อพี่น้องเอ้ยโดยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วสบายดี